ขณะเดียวกันนะคะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะคนที่เขาปลูกมะพร้าวอินทรีย์เนี่ยก็ยังไม่ได้รับผลกระทบจากการที่เกิดเรื่องราวดราม่าแบบนี้นะคะผลผลิตก็ยังพอได้อยู่นะคะคุณพงศักดิ์บุตรรักค่ะประธานเครือข่ายผู้ปลูกมะพร้าวอินทรีย์ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ระบุนะคะว่าสำหรับการจำหน่ายมะพร้าวอินทรีย์ปลอดสารพิษโดยไม่ใช้สารเคมีในประจวบคีรีขันธ์คือในปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่ปลูกมากกว่า สองพัน ไร่ก็ไม่มีผลกระทบจากผลผลิตที่นำไปแปรรูปเป็นน้ำกะทิส่งออกไปขายในตลาดสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู แต่ว่าก็ยอมรับนะคะว่าเมื่อสองปีก่อนน่ะ คือมีตัวแทนการค้าจากสหภาพยุโรปเขาได้ทักท้วงกรณีการใช้ลิงกังขึ้นมะพร้าวต่อมาตัวแทนบริษัทผู้ค้าในประเทศไทยก็เลยเชิญคนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมาศึกษาดูงานในพื้นที่จริงก็เลยทำให้รู้ว่าไม่ได้มีการทรมานสัตว์ตามที่องค์กรพัฒนาเอกชนเขาไปตั้งข้อสังเกตกัน ขณะที่ผลผลิตมะพร้าวอินทรีย์ปัจจุบันตอนนี้มีราคาขายก็ผลละ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม บาทค่ะถือว่าแพงกว่ามะพร้าวในท้องตลาดทั่วไปผลละ สี่ถึงห้า บาท แต่ว่าผลผลิตในจังหวัดยังไม่เพียงพอนะคะในการนำไปแปรรูปเพื่อการส่งออกไปตลาดต่างประเทศคุณสมนึกรุ่งกำจัดค่ะซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสสประจวบคีรีขันธ์เขตสามพรรคเพื่อไทยบอกแบบนี้ด้วยนะคะว่าการแบนผลิตภัณฑ์กะทิจากมะพร้าวไทยจากการกล่าวอ้างว่ามีการทารุณกรรมสัตว์เพราะว่าใช้ลิงกังส่วนตัวก็ถือว่าไม่น่าจะมีแนวคิดแบบนี้มาจาก เอ็น จี โอ ในประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ว่าน่าจะมีปัญหาในการกีดกันการค้าหรือว่าต้องการกดราคาสินค้า หรือว่าอาจจะไม่ต้องการค้าขายกับประเทศที่มีการสืบทอดอำนาจว่าอย่างนั้นโดยใช้ประชาธิปไตยบังหน้าหรือไม่ ขณะที่ในอดีตต่างชาติเนี่ยไม่เคยแบนข้าวไทยจากการใช้ควายไถนานะคะนี่เป็นการยกตัวอย่างหรือว่าปัจจุบันพอมีปัญหาจากโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้มีผลผลิต ผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้ในต่างประเทศเขาขาดแคลนเหตุใดจึงไม่ยกข้ออ้างว่าสับปะรดประจวบคีรีขันธ์ที่มีพื้นที่ปลูกมากที่สุดในประเทศก็มีการบุกรุกไปปลูกในพื้นที่ที่ช้างป่าอาศัยแล้วก็หาเรื่องแบนไม่ซื้อสับปะรดกระป๋องเหมือนเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็อำเภอทับสแกเขาก็ปลูกมะพร้าวมานานกว่าหนึ่งร้อยปีก็ได้รับการยกย่องให้มีผลผลิตสำหรับทำน้ำกะทิที่มีคุณภาพดีที่สุดในประเทศปัจจุบันมะพร้าวบางสวนเนี่ยเขามีความสูงมากกว่า แปดสิบ เมตรไม่สามารถใช้ไม้สอยได้ก็ต้องใช้ลิงกังแล้วก็ขอยืนยันว่าเจ้าของเขาก็ดูแลอย่างดีนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโรงเรียนฝึกสอนลิงกังให้เก็บมะพร้าวด้วยนะคะอืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ อี ยู หรืออังกฤษหรือสหรัฐเนี่ยนะครับ บอกว่าแบนข้าวไทย เพราะว่าใช้ควายไถนา
ค่ะ
แต่จริงๆควายไถเนี่ยก็น้อยลงเลยนะ
ใช่
ปัจจุบันก็เป็นควายเหล็กคูโบต้า
เป็นรถไถแล้วใช่ไหมคะ
ซะเยอะนะในอนาคตอาจจะต้องมีนะผมว่า
ค่ะ
คือ เป็น innovation new normal คือไม่ต้องใช้ลิงเก็บ
อืม
นะอาจจะต้องมีเครื่องมือที่มีนวัตกรรมอ่ะ
ทดแทนลิงค่ะ
อ่าหรือลิงจักรเพราะเรามีเรามีควายจักรนะ
ค่ะ ควายเหล็กอะไรอย่างนั้นเนาะ
ควายเหล็กมาแล้วนะ แต่ลองดู วันนี้คือบางทีถ้าเรายึดโยงแต่ว่าเราทำแบบนี้ ใครเห็นเป็นอย่างอื่นเนี่ยจะไปมองว่าเขาเจตนาร้ายหมดมันก็อาจจะไม่ใช่นะ
ค่ะ
เพราะข้อเสนอของพีต้าเนี่ยฟังได้นะ คือมันก็มีจริงๆที่ลิงถอดถอด ถูก
ถอดเขี้ยวเหรอคะ
เขี้ยว แล้วก็เอาไปขัง
อืม
แล้วก็ปล่อยขึ้นไป โอ้วันหนึ่งต้องได้พันลูกนะ ถ้าไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องเหมือนช้างอ่ะ
ค่ะ
ที่เดินร้อนๆอยู่ตามถนนแล้วต้องขายกล้วยให้ได้
ขายอ้อยขายอะไร
ขายอ้อยให้ได้ที่ลักษณะเหมือนเคยลอดท้องช้างนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะติดซีดีข้างหลังอะไรอย่างนั้นนะคะ
<laughs> คือถ้าคือถ้าไม่ได้ตามเป้าเนี่ย
อืม
โอกาสลำบากเนี่ยสูงมากนะครับ